สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Coming Futuristic ถ้าคุณเป็นผู้ชมใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมเพื่อรับข้อมูลอัปเดตรถยนต์แห่งอนาคตเพิ่มเติมนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Volvo XC เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV หรูรุ่นใหญ่ จากสวีเดนที่ผสานความปลอดภัย เทคโนโลยี และสมรรถนะไว้อย่างลงตัว เริ่มจากด้านสมรรถนะ Performance XC เก้าสิบ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่ให้กำลังแรงสูง และขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี รองรับทั้งการขับในเมือง และทางไกลมีโหมดการขับขี่หลายแบบให้เลือกเช่น Hybrid Pure ไฟฟ้าล้วน และ Power สมรรถนะสูง พร้อมช่วงล่างแบบถุงลมที่ปรับระดับอัตโนมัติ เพิ่มความนุ่มนวลในการเดินทางทุกสภาพถนน ภายในรถมีความหรูหราพรีเมียม พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ระบบ Google Built In รองรับ Google Map Assistant และ Play Store ระบบเสียงระดับ High-End จาก Bose Wilkins ให้เสียงคมชัด รอบทิศทาง พร้อมเบาะนั่งที่ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบนวด และระบายอากาศ ในด้านความปลอดภัย Safety Features Volvo XC เก้าสิบ ยังคงเป็นผู้นำด้วยระบบ Pilot Assist ที่ช่วยควบคุมพวงมาลัย และความเร็วบนทางด่วน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สำคัญคือโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแกร่งพิเศษ ตามมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกของ Volvo โดยรวมแล้ว XC เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวระดับพรีเมียมที่ขับสนุกปลอดภัย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรถยนต์อนาคต ที่น่าสนใจในคลิปถัดไปครับแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ